สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay ฮะก็มาเจอกันอีกแล้วครับก็ต้องบอกว่าเต้าลิสนะฮะได้เดินทางมาถึงอินชอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาที่เกาแล้วพวกเราก็น้องมาในร่างที่แบบว่าหล่อเท่มากๆนะครับวันนี้แบบว่าหมวกเซลีนเนาะกระเป๋าเซลีนใบใหญ่แบบใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็แต่งตัวแนว street นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นแนวที่น้องนี่ถนัดที่สุดที่สุดนะฮะกับการแต่งตัวแนว street แบบนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นลุคที่โคตรเท่นะฮะเท่มากๆโอ้โหแอดมินบอกเลยว่านี่คือความเท่แบบสุดๆนะคิดดูสิครับคนอะไรแค่เดินทางแบบโดยสารจากประเทศนั้นมาประเทศนี้จะต้องเท่อะไรกันขนาดนี้ฮะ <laughs> แอบแซวน้องหน่อยนะฮะก็นี่แหละฮะบรรยากาศเนืองแน่นไปด้วยพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะทั้งแบบว่าสื่อใหญ่สื่อเล็กนะหรือว่าจะเป็นแฟนๆนะครับก็มาแบบว่ารัวชัตเตอร์นะต้องพูดแบบนี้เพราะว่าใครมีโอกาสได้ถ่ายต้องรีบแบบกดจึ๊บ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 เลยนะแอดมินก็ขออนุญาตหยิบยืมรูปจากท่านต่างๆนานาที่ถ่ายมาด้วยนะฮะก็ขออภัยที่นำมาใช้นะครับอยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าแหมแต่ละคนนี่แบบพกอุปกรณ์ไปแน่นหนานะฮะบางคนก็แบบเลนส์ซูมแบบดีๆเลยซูมเข้าไปแบบชัดๆกันแบบนี้นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะดูในคลิปวิดีโอนะฮะแหมก็เต้น Shut Down โชว์ไปเลยสิวิบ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  <laughs> ก็มีการเต้นแบบแหมพี่ๆด้านหลังนี่แบบยิ้มเลยนะฮะชอบอกชอบใจกันใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะในการที่ได้ไปเห็นน้องเต้น Shut Down กันแบบสดๆกลางสนามบินแบบนี้ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะฮะก็ต้องบอกว่าอิจฉาพี่ๆด้านหลังมากๆเลยนะฮะที่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้นะฮะโอ้แอดมินนี่อยากจะเห็นน้องเต้นบ้างอย่างนี้ใกล้ๆจังเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยฮะเรียกได้ว่ามันเป็นแบบ โมเมนต์ที่น่ารักน่าจดจำอะไรแบบนี้เนาะก็นี่แหละฮะน้องเดินทางมาแล้วก็ไม่รู้ว่าทางด้านค่ายเนี่ยจะมีเวลาให้น้องได้เบรกพักหรือเปล่านะฮะอยากให้น้องมีเวลาเบรกพักสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเริ่มออกทัวร์คอนเสิร์ตกันอีกแล้วไม่รู้ว่าน้องจะมีเวลาได้เบรกพักสักหน่อยหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ปล่อยเพลงเนาะเอาตั้งแต่ก่อนปล่อยเพลงเลยสิไม่ใช่แค่ปล่อยเพลงคือน้องเนี่ยงานเยอะมากๆแล้วก็หนักมากๆแล้วก็น้องเนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเลยไปงานนู่นงานนี้เนาะเพราะงั้นก็เลยอยากให้น้องแบบมีเวลาเบรกพักบ้างอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะก็เอามาฝากกันกับลุคหล่อๆเท่ๆแบบนี้ครับที่สนามบินนะฮะเรียกได้ว่า Airport Look ในตำนานนี้เกิดขึ้นได้บ่อยมากช่วงนี้เพราะว่าน้องบินเก่งนะฮะฟิบไปฟิบมานะซึ่งทุกครั้งที่มีการบินก็จะมีลุคต่างๆให้ดูกันแบบนี้แหละแล้วพอมีลุคต่างๆแบบนี้ออกมาเนี่ยผู้คนก็จะดีอกดีใจนะฮะชื่นชอบเพราะว่าเหมือนได้เห็นน้องแต่งตัวแบบที่น้องอยากจะแต่งด้วยแล้วก็เหมือนแบบการได้เห็นน้องนอกเวลางานอะไรแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่าแบบอิ่มอกอิ่มใจเนาะได้เห็นน้องในลุคต่างๆที่น้องชอบอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับทุกคนตอนนี้เจอกันอัปเดตสั้นๆนะไปก่อนสวัสดีครับ